สกอร์ฉันว่านี่ไม่ใช่โมแล้วแหละฉันว่าน่าจะเป็นเนพับเกิร์ลเขาสิงแล้วอ่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหัวกองไม่ใช่ใส่ชุดอะไรเนี่ย นี่มันชุดผู้หญิงนี่หว่า
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พวกแกจะต้องถูกเกลียดเหมือนฉันและจะต้องตายไม่มีใครสนใจ
พอตเตอร์ หล่อจังเลยนะเนี่ย หล่อที่สุดเลยอ่ะ พอตเตอร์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 
เห็นแบบนี้แล้วอ่ะเราอยากซื้อบริษัทการบินไทยให้เธอจัง
ทำไมอ่ะ
เพราะจะได้รักเธอเท่าฟ้าไงล่ะ
อุ้ยเท่าฟ้าเหรอ น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยเขินไม่ไหวเขินจนจะเป็นลม
เฮ้ยบัวระวัง
เธอใครอ่ะ
ฉันคือบล็อกโก ที่มาสิงร่างฟาร์ม แล้วเธอมาสิงร่างฟาร์มได้ไงเนี่ยก็ฉันบอกแล้วไงฉันต้องการร่างแก้แค้น
เป็นฟาร์มเป็นใหญ่บ็อกสโกได้ไงวะ
ฉันจะหาข้อมูลเรื่องน้ำมันพายอยู่ว่าจะขอยืมตังค์เสี่ยหมีสักหน่อยมันไปซะละ
แกจะเอาจริงเหรอวะ
ก็จริงดิวะ
มีความเชื่อว่าผู้ที่ถูกใช้จะเกิดความหลงไหลและความชอบแกสั่งพิเศษเลยก็ได้ระบุชื่อฉันด้วยเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์เองเอาลงบ้านฉันนะ
เออได้
พวกมัน ทำเหมือนฉัน ไม่ใช่คนฉันโดนกระทำ เหมือนกับหมาข้างทางตัวหนึ่งฉันเกลียดพวกมันเกลียดทุกคนบนโลกฉันเกลียดโลกใบนี้
มันเองก็ใส่ชุดไปแกล้งพวกแกไอ้ฟาร์มแกใช่ไหมที่ไปกระทืบฉันอะ
เดี๋ยวก่อนดิ
ที่ฉันเลือกเข้าสิงไอ้ฟาร์มอ่ะเพราะมันมีชุดเหมือนฉันอยู่แล้วแต่จริงๆฉันจะเข้าสิงใครก็ได้เช่นแก
อยู่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยตกแล้วทำไมวะเจ็บนะเว้ย เฮ้ย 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 แกทำอะไรดิบัวบัวตกแล้วทำไมวะ
สกอร์ฉันว่านี่ไม่ใช่โมแล้วแหละฉันว่าน่าจะเป็นเนพับเกิร์ลเขาสิงแล้วอ่ะ
เฮ้ยผีมันสลบมาแล้วอ่ะทำไมเนี่ยนะ
ทำไงเหรอก็ทำงี้ไง
โอ้ยตบเราทำไมอ่ะโอ้ยตบเราทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ยนี่อย่าบอกนะว่า เฮ้ย อย่าตามฉันมาดิเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะอย่าทำฉันนะเฮ้ยอย่าอ้าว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  ฉันจะแก้แค้นแกไง
อยู่นี้นะคุณถูกจับแล้วแม่สาวน้อย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
เพราะทุกคำที่คุณพูดอ่ะจะเป็นหลักฐานมัดตัว อะไรวะเฮ้ยเป็นอะไรวะไม่เป็นไร
อืม
อ๋อ สงสัยปากกาที่ตูดมันโทษที
เฮ้ยขอบคุณพวกนายมากนะที่มาช่วยเรา ไม่งั้นไม่รอดแน่เลย
นั่นสิซวยอะไรวะ
พวกแกไม่รู้อ่ะดีแล้วถ้ารู้พวกแกจะ
จะอะไรของแกวะก้า นี่ช่วยพี่ก่อนเถอะเป็นลมหมดละ
ช่วยพวกผู้หญิงก่อนเร็วเขาสลบกันหมดเนี่ย
เออไปดิ
พวกแกจะต้องถูกเกลียดเหมือนฉัน แล้วก็ตายยังไม่มีใครสนใจ แกอย่าคิดนะว่าจะรอดยังไงฉันก็จะแก้แค้นแกคราวนี้พระก็ช่วยแกไม่ได้หรอก ฉันจะตามวนเวียนหลอกหลอนแกทำลายชีวิตพวกแก และทุกคนที่แกล้งฉัน จะต้องเป็นเหมือนฉัน จะเป็นยังไงเป็นอะไรของแก พวกแกจะต้องถูกเกลียดเหมือนฉันและจะต้องตายไม่มีใครสนใจ ออกไป ไม่เข้าใจ ไม่เป็นฉัน เป็นเหมือนฉัน เป็นเหมือนฉัน
อย่า อย่า ไป ไปฉันอย่า อย่า
อะไรเป็นไรอ่ะ
นั่นเหมือนฝันร้ายเลยบัว
ใช่เราฝันร้ายเราฝันถึงผียายบ็อกเกิลนั่นน่ะ
อุ้ย เราก็งงอะว่าชุดเราหายไปไหนเนี่ยอยู่ๆเราก็ตื่นมาเป็นสภาพแบบเนี้ย
ฟาร์มนี่นายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ก็จำไม่ได้สิแต่ตอนล่าสุดเราจำได้ตอนเล่นผีถ้วยแก้วหลังจากนั้นเราก็จำอะไรไม่ได้หมดเลย
จะว่าไปเราก็จำอะไรไม่ได้เลยอะจำได้ล่าสุดก็แค่ตอนที่ฟาร์มโดนผีไอ้บอกโกสิง
ฮะนั่นโดนผีสิงเหรอโดนตรงไหนวะจำไม่ได้เลย
ส่วนเราก็เหมือนกันอะจำได้ว่าตอนนั้นฟาร์มถูกผีบัวเกิลสิงหลังจากนั้นก็มาสิงบัว แล้วบัวก็ตกออสการ์แล้วก็หลังจากนั้นเราจำอะไรไม่ได้อีกเลยอะ
อ๋อแสดงว่าทุกคนโดนผีสิงจะจำช่วงเวลาตัวเองที่ถูกสิงไม่ได้เลยจนกว่าจะฟื้นและเราก็รู้ว่าสิ่งที่ได้มันออกมาได้ ก็คือพระ
อืม
อ๋อดีเลยเดี๋ยวหาพระมาใส่บ้างดีกว่า
ใช่คราวเนี้ยพวกเรารอดแน่
จะรอดจริงเหรอเมื่อกี้ฉันยังฝันถึงยายนั่นอยู่เลยอะ
แกอย่าคิดนะว่าจะรอดยังไงฉันก็จะแก้แค้นแกคราวนี้พระก็ช่วยแกไม่ได้หรอก ฉันจะตามวนเวียนหลอกหลอนแกทำลายชีวิตพวกแก และทุกคนที่แกล้งฉัน จะต้องเป็นเหมือนฉันพวกแกจะต้องถูกเกลียดเหมือนฉันและจะต้องตายไม่มีใครสนใจ
ฮะ มันบอกจะตามหลอกหลอนทุกคนที่แกล้งมันแล้วก็จะต้องเป็นเหมือนมันถูกเกลียดอย่างมันแล้วก็ตายอย่างไม่มีใครสนใจนี่มันอาการ น้อยใจเรียกร้องความสนใจนี่หว่า
ใช่ไงมันเรียกร้องความสนใจมันถึงได้ใส่กล่องบนหัวมันไง
เราว่าไม่ใช่นะเราว่ามันต้องมีความรู้สึกอะไรลึกลับกว่านั้น
เราก็ว่าใช่นะ นอกจากจะเห็นความเกรี้ยวกราดความโกรธแค้นของมันแล้ว เรายังจะเห็นความรู้สึกเหมือนแบบโดดเดี่ยวเหมือนผู้หญิงที่ต้องการความรักความสนใจมากกว่า
อ๋อแสดงว่าผีอยากมีแฟนเพราะมันอยากมีคนรักหรือเปล่า
บางทีอาจจะไม่ใช่แฟนหรือคนรักก็ได้นะบางทีอาจจะเป็นแค่เพื่อนคนเข้าใจตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เอามาจริงนะอย่าว่าแต่มีแฟนเลยเพื่อนเขาก็ไม่มีสักคน
แกไงออสการ์ไปเป็นแฟนกับผีบ็อกโกนั่นเลยมันจะได้ไม่ต้องเหงาจะเลิกแก้แค้นไง
แกแหละเป็นแฟนมันดิผีน่ะไม่ชอบสิงแกด้วยไม่ใช่หรอสงสัยคนจะชอบแกนั่นแหละฟาร์ม
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยแกนั่นแหละเป็นไปแกนั่นแหละเป็นไปแกนั่นแหละเป็นไปไม่ได้ไม่บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยแกนั่นแหละ
ใจเย็นทุกคนใจเย็นท้องทำไมเนี่ย
ใส่เข้าหน้าเลยเดี๋ยว
อุ้ย
มาดิ
อย่าอย่า
โทรศัพท์มา ฮัลโหลครับ เฮ้ยพัสดุ อ๋อโอเคครับโอเคครับได้ครับมาส่งที่หน้าโรงเรียนหันซ้ายเลยนะครับครับผมโอเคครับสวัสดีครับเฮ้ยน่าจะเป็นน้ำมันพรายแหละ
เออใช่
นี่ครับวัสดุยอดเก็บเงินปลายทางเป็นพันห้านะครับน้อง
โหสแกนได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
โอเคครับ
ว่าแต่น้องสั่งอะไรตั้งพันห้าอันเล็กนิดเดียวเอง
เอ่อ
ไม่มีอะไรหรอกครับ
เอ่อเอ่อเป็นเป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับพี่
พันห้าเลยเหรอ
เอ่อขอบคุณนะครับพี่
เด็กพวกนี้
เฮ้ยยังมาดิฉันเป็นคนสั่งด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยดูชื่อนี่มันของใครฉันเป็นคนจ่ายเงินนะเว้ยยังไงฉันต้องเป็นคนแกะ
เฮ้ยเฮ้ยก็ได้เว้ยตอนแรกทำมันไม่เชื่อไม่สนใจพ่อของไม้เท่านั้นแหละอยากได้ทันที
พูดมากกว่าเตอร์
เอ้ยแกเร็วๆดิมามาจะช่วย
ต้องทำเอง นี่ไง
ใหญ่
โอ้โหดูดิ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ถือดิ โอ้ โอ้โห ดูแล้วน่าจะศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย มียันด้วย
ว่าแต่มันใช่ยังไงวะ
เชื่อว่ารู้เหมือนกันว่ะไปดูในกล่องดิ เผื่อมีคู่มือการใช้ นี่ไงเจอละ
เห็นไหมวะ ดูดิ
โอ้โหน้ำมันพรายสีเหลืองน้ำมันสำหรับเสน่ห์น้ำมันพรายสีเหลืองใช้เพื่อดึงดูดความรักทำให้ผู้ที่ได้รับเกิดความหลงใหลในตัวผู้ใช้วิธีการใช้
ไง
ผู้ใช้หยดน้ำมันเพียงเล็กน้อยลงบนใบไม้จากนั้นสลัดน้ำมันเบาๆไปที่เป้าหมายน้ำมันแก้พรายน้ำมันสีขาวคุณสมบัติน้ำมันแก้พรายใช้สำหรับการแก้ไขผลกระทบ จากน้ำมันพรายสีเหลืองช่วยให้เป้าหมายกลับมาสู่ภาวะปกติวิธีการใช้สลัดน้ำมันหยดน้ำมันสีขาวลงใบไม้แล้วสลัดเบาๆไปที่เป้าหมาย มีคำเตือนด้วยวะ
เออ
คำเตือนน้ำมันพรายจะมีฤทธิ์เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแม้ไม่ต้องใช้น้ำมันแก้พรายและคนที่ถูกใช้น้ำมันพรายจะจำช่วงเวลาที่ถูกอิทธิฤทธิ์น้ำมันพรายไม่ได้
พอตเตอร์ น่ารักจังเลยอ่ะ
จริงน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
หนึบหนับมากเลยเนี่ย
ดูดิ
โอ้ย พอตเตอร์อืม
น่ารักจังเลยอ่ะดูสิ
นิ่มมากเลยอ่ะ ใช่ไหม เธอหล่อมากเลยอ่ะพอตเตอร์
แถมยังน่ารักอีกด้วยอ่ะ
พอตเตอร์หืมหล่อจังเลยนะเนี่ย หล่อที่สุดเลยอ่ะ พอตเตอร์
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 และฉันขอลองใช้ก่อนเลยละกัน
เฮ้ยไททัน แกทำหน้าช่วยๆอีกแล้วอ่ะนี่แกต้องคิดอะไรไม่ดีสักอย่างแน่ๆเลย
พาย มาวิน พาย เรารักเธอนะ เราจะรักกันตลอดไปนะพาย วันนี้เธอน่ารักจังเลยพาย ขอบคุณมากนะพายที่ได้ให้เรารัก
ไม่เป็นไร เราเห็นว่าเธอเป็นคนดี เราอนุญาตให้เธอรักได้
ขอบคุณมากจริงๆเลยที่ให้เรารัก
อืม เขินจัง เธอนี่เป็นคนดีไม่พอยังเป็นคนน่ารักอีกด้วย น่ารักจริงๆเลย
พาย เรารักเธอจริงๆนะ เราจะรักกันตลอดไปนะ
รู้แล้ว เราอนุญาตให้เธอรักตามสบายเลย
ขอบคุณมากนะพาย เราโชคดีมากที่มีเธอเป็นแฟน